สวัสดีค่ะ พบกันกับครัวแม่ก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ลงคลิปวิดีโอยาวเหมือนเดิมค่ะ กับข้าวเช้านี้ของเรานะคะ ก็จัดตามออเดอร์นะคะ ใครอยากกินข้าวต้มอยากกินก๋วยจั๊บญวนคือจัดได้หมดเลยนะคะ พอดีแม่ก้อยตัดคลิปลงเป็นคลิปวิดีโอไลฟ์สดมาจากตอตอนะคะ ก็เลยคลิปน่าจะมาไม่เต็มนะคะ ก็เลยไม่ได้ให้เห็นทุกช็อตเนาะวันนี้ต้มน้ำซุปนะคะ ใส่รสดีนะคะ ใส่รากผักชี ใส่ ตัวกระเทียมนะคะ ใส่พริกไทย ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลนะ พอน้ำเริ่มเดือดนิดนึงนะคะ ใส่หมูสับที่เราปั้นเอาไว้นะคะ ลงไปแบบนี้เนาะแม่ก้อยจะไม่ใส่ตอนที่น้ำเดือดผุดๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าอยากให้หมูเขาจับก้อนสวยนั่นเองนะคะ ถ้าใส่ตอนน้ำเดือดผุดๆเลยหมูของเราจะแตกไม่เป็นก้อนสวยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวน้ำเขาก็จะเริ่มเดือดนะคะ วันนี้ก็คือเหมือนเดิมค่ะแยกต้มนะคะ ก็คือต้มส่วนของกระดูกหมูอีกหม้อนึงนะคะ ตัวกระดูกหมูนี่คือต้มไว้แล้วประมาณ 20-25 นาทีนะคะ ก็ถือว่าเปื่อยดีแล้วก็จะตักมาใส่หม้อนี้นะคะ
แล้วเราก็
เพื่อจะได้ต้มไปพร้อมๆกันเนาะใส่เห็ดหอมด้วยค่ะ วันนี้จะทำทั้งเป็นเมนูข้าวต้มนะคะทรงเครื่องเนาะหรือว่าจะเป็นเมนูก๋วยจั๊บญวนนะคะ ก็คือในหม้อเดียวเป็นน้ำซุปเดียวไปเลยนะคะ ทุกคนกระดูกหมูก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ กระดูกหมูก็ต้มค่อนข้างเปื่อยแล้วนะคะ น้ำของเราก็จะมีสีใสๆแบบนี้นะคะเพราะอยากได้น้ำซุปสีใสๆนั่นเองเนาะตามด้วยนะคะ อันนี้เลยใส่หมูยอลงไปค่ะ เช้านี้ก็จะจัดเป็นข้าวต้มนะคะ คนละ1ถ้วยกับพ่อเขาเนาะส่วนลูกนะคะเขาก็จะกินเป็น ตัวก๋วยจั๊บญวนนะคะ น้องจูเนียร์ก็กินเป็นเส้นบะหมี่นะคะ ก็ใช้น้ำซุปหม้อเดียวนี่แหละทุกคนรังสรรค์ได้ทุกเมนูเลยนะคะ ของแม่ก้อยก็จะใส่พริกลงไปแบบนี้นะคะ เป็นรสออกแซ่บๆหน่อยเนาะตัวนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บญวนนะคะ ก็ถือว่าเป็นเมนูง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะ เป็นเมนูวันที่อากาศเย็นๆนะคะสำหรับเช้านี้ก็จะมีแบบความเย็นลมหนาวเริ่มมาแล้วเนาะวันนี้ก็เลยจัดเป็นเมนูร้อนๆแบบนี้ทานนะคะ ก็ถือว่าเข้ากันแบบสุดๆไปเลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ วันนี้ขอฝากคลิปวิดีโอยาวไว้ด้วยค่ะ